ตุ่น ตุ่นน้อย หันหน้ามา หันหน้ามา เล่นเป็ดน้อยแหละ มองบน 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 เออ นั่นน่าฮัก น่าฮัก แต่เสียท่า ขี้ใส่เบาะมันนี่ อุ้ย คนสวยขี้อุย แม่นก่อ ทำไมต้องขี้อุย <laughs> ทำหน้าแป๋วแหววไว้นี่ ฮู้ก่อ ห้ามขี้ใส่เบาะก็ยังขี้อยู่ คนหยังจะใดด้านแต๊ด้านว่า หงอย เปิ้นว่าหื้อก็หงอย แม่นก่อ ก็นี่บ่ได้กิ๋นขนมละ หื้อดื้อจะนี่ นิสัยบ่ดี ไอ้เด็กดื้อนั่นก็ เอาละ ขาล่ำมาโจโล <laughs> อ่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย พระเอกยิ้มหวานหน่อย หวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย ไอ้ก้อนบ่าด้าน ก้อนบ่าด้าน นิสัยบ่ดี งอน